บำรุงผิวสวยด้วยมะเขือเทศกันค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้แบ่งปันวิธีทำสูตรกระตุ้นคอลลาเจนแบบธรรมชาติและเป็นมาร์กต่อต้านริ้วรอยจากมะเขือเทศนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับสูตรที่เราจะใช้วันนี้นะคะ มันฝรั่งหนึ่งหัวค่ะ ใช้หัวขนาดย่อมค่ะ ปอกเปลือกล้างน้ำให้สะอาดแล้วนำมาขูดด้วยตะแกรงนะคะ มันฝรั่งนี่ก็มีประโยชน์ที่ดีสำหรับผิวพรรณนะคะมันฝรั่งมีวิตามินซีชั้นดีช่วยปกป้องผิวจากมลภาวะต่างๆทั้งแสงแดดควันและริ้วรอย นอกจากนี้มันฝรั่งยังช่วยสร้างคอลลาเจนให้กับผิวนะคะ มันฝรั่งทำให้ผิวขาวใสยังช่วยลดเลือนฝ้ากระได้ด้วยนะคะท่านผู้ชม ขูดค่ะ ขูดด้วยตะแกรงค่ะ ขูดแบบนี้มันจะทำให้มีน้ำมะเขือเทศออกมาเยอะนะคะ บางคนถามว่าปั่นได้ไหมปั่นได้นะคะ แต่มันจะไม่มีน้ำแบบนี้นะคะ เมื่อเราขูดได้เรียบร้อยแล้วนะคะนำมากรองค่ะ กรองด้วยผ้าขาวบางหรือผ้าทางการแพทย์ก็ได้ค่ะ บีบเอาแต่น้ำของมันฝรั่งออกมานะคะ เราต้องการใช้แต่น้ำของมันฝรั่งค่ะ เพราะเขามีประโยชน์ที่ดีสำหรับผิวพรรณนะคะ น้ำมันฝรั่งยังทำให้ผิวนุ่มและชุ่มชื้นมากค่ะ วัตถุดิบตัวต่อไปคือมะเขือเทศค่ะ ถ้าใครทำไม่เยอะมากใช้แค่หนึ่งลูกก็พอนะคะ ท่านผู้ชมวันนี้แขกทำสามลูกเนาะของแขกแบบมันเล็กนะคะจากนั้นก็นำมาขูดด้วยตะแกรงเลยค่ะ ขูดเอามะเขือเทศทั้งสามลูกเลยนะคะ ทำสูตรแต่ละครั้งไม่ควรทำเยอะจนเกินไปนะคะ เพราะสูตรนี้สามารถเก็บได้นานแค่เจ็ดวันเองค่ะ เมื่อเราขูดได้มะเขือเทศมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เราจะนำมากรองบีบเอาแต่น้ำของมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศช่วยทำให้ผิวหน้าเต่งตึงสดใส มะเขือเทศยังช่วยรักษาสิวได้เป็นอย่างดีและช่วยลดเลือนริ้วรอยและกระชับผิวของเรานะคะ ขูดได้มาเรียบร้อยแล้วกรองค่ะ กรองบีบเอาแต่น้ำของมะเขือเทศค่ะ สำหรับกากของมะเขือเทศนะคะ อ่า ไม่ ไม่ ไม่ทิ้งก็ได้นะคะ ใครจะนำไปทำเป็นสครับก็ได้ค่ะ ทำเป็นสครับผสมโยเกิร์ตและใส่น้ำผึ้งลงไปนะคะ ทำเป็นสครับผิวก็ทำให้ผิวพรรณสวยงามค่ะ เมื่อเราได้น้ำมันฝรั่งและน้ำมะเขือเทศมาแล้วแบบนี้นะคะ จากนั้นเรานำภาชนะที่สามารถทนความร้อนมาเลยค่ะ จากนั้นใส่น้ำมะเขือเทศลงไปค่ะ ใส่น้ำมะเขือเทศและน้ำมันฝรั่งลงไปในภาชนะเลยนะคะ สูตรนี้เราจะต้องนำขึ้นกวนบนเตาไฟนะคะท่านผู้ชม ก่อนใส่น้ำมันฝรั่งเราวางพักไว้เขาจะนอนก้นก็คนหน่อยนึงนะคะ เทเลยรวมผสมกันไปเลยค่ะ วัตถุดิบตัวต่อไปคือแป้งข้าวโพดเลยค่ะ จากนั้นใส่แป้งข้าวโพดลงไปอยู่ที่หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แป้งข้าวโพดก็ช่วยชะลอการเสื่อมสภาพของเซลล์ผิว ช่วยผลัดลอกเซลล์ผิวได้เป็นอย่างดี ทำความสะอาดผิวและผลัดลอกเซลล์ให้เรียบลื่นนะคะ ทำให้ผิวของเราเนียนนั่นเองค่ะ คนผสมให้แป้งข้าวโพดละลายดีก่อนจากนั้นนำขึ้นกวนบนเตาไฟใช้ไฟอ่อนนะคะ กวนไปเรื่อยๆค่ะ คนตลอดเวลานะคะ จนกว่าจะได้เนื้อครีมที่เนียนสวยงาม เมื่อเราได้เนื้อครีมที่เนียนสวยงามแล้วปิดไฟปิดไฟยกลงจากเตาเลยค่ะท่านผู้ชม แล้วก็เทใส่ชามผสมวางพักเอาไว้ก่อนนะคะ วางพักตัวครีมเอาไว้ก่อนเรามาเตรียมวัตถุดิบตัวต่อไปเลยนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ดีนะคะ ช่วงนี้มะเขือเทศเยอะมากๆค่ะ กินอร่อยแล้วก็นำมาทำครีมบำรุงผิวไปด้วยนะคะ นำภาชนะมาเลยค่ะ จากนั้นใส่เมล็ดแฟลกซีดนะคะ ใส่เมล็ดแฟลกซีดลงไปอยู่ที่หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เมล็ดแฟลกซีดนี่ก็หาซื้อได้ในแมคโครโลตัสหรือว่าศูนย์โอท็อปนะคะ เมล็ดลินินนั่นเองค่ะ ใส่ลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็เติมน้ำสะอาดลงไปหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นำขึ้นตั้งบนเตาไฟค่ะ เมื่อใส่น้ำไปแล้วก็ควรผสมสักหน่อยหนึ่งนะคะ เมล็ดแฟลกซีดนี่อุดมไปด้วยกรดไขมันโอเมก้าสามนะคะ ช่วยทำให้ผิวนุ่มและชุ่มชื้นและช่วยลดเลือนริ้วรอยแห่งวัยได้เป็นอย่างดีนะคะ มีประโยชน์ที่ดีสำหรับผิวพรรณมากๆค่ะ ไม่ใช่เฉพาะผิวพรรณนะคะ สุขภาพด้วยค่ะ แล้วก็เส้นผมด้วยนะคะ นำขึ้นตั้งไฟค่ะ คนตลอดเวลานะคะ ต้มไปประมาณสิบนาทีค่ะ จนกว่าจะได้เนื้อเจลที่หนืดสวยงามนะคะ แล้วก็ปิดไฟยกลงจากเตาค่ะ เมื่อยกลงมาแล้ววางพักเอาไว้ให้เย็นก่อนนะคะ ให้เขาเย็นตัวลงมาก่อนค่ะ เมื่อเราวางพักไว้จนเย็นตัวดีแล้วนะคะ จากนั้นเราจะนำมากรองนะคะ เพราะเราต้องการแต่เจลของเมล็ดแฟลกซีดนะคะ ไปใส่ในตัวครีมนะคะ กรองด้วยผ้าขาวบางหรือผ้าทางการแพทย์ก็ได้นะคะ กรองบีบเอาออกมาให้หมดค่ะ เมล็ดแฟลกซีดนี่ที่เมืองไทยส่วนมากจะรู้จักกันในในชื่อของเมล็ดปอป่านหรือว่าเมล็ดลินินนะคะ ทุกท่าน กรองบีบเอาเจลออกมาให้หมดเลยนะคะ เราต้องการแต่เจลค่ะ เจลของเมล็ดแฟลกซีดนี่ทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นและช่วยลดเลือนริ้วรอยแห่งวัยได้เป็นอย่างดีนะคะ สำหรับคนที่แพ้เจลว่านหางจระเข้สามารถใช้เจลแฟลกซีดแทนได้เลยค่ะ เมื่อเราได้เจลแฟลกซีดมาแล้วแบบนี้นะคะ ก็นำไปผสมในชามครีมที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ เทลงใส่ไปให้หมดเลยค่ะ เมื่อใส่เจลแฟลกซีดไปแล้วก็คนผสมค่ะ คนผสมให้เข้ากันจนกว่าจะได้เนื้อครีมที่เนียนสวยงามนะคะ สรรพคุณดีมากๆ จากนั้นนะคะ วัตถุดิบตัวต่อไปคือน้ำมันมะพร้าวค่ะ ใส่น้ำมันมะพร้าวลงไปอยู่ที่หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมันมะพร้าวก็มีประโยชน์ที่ดีสำหรับผิวพรรณอย่างที่ทุกท่านทราบดีอยู่แล้วนะคะ จากนั้นเติมน้ำผึ้งค่ะ เติมน้ำผึ้งลงไปอยู่ที่หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำผึ้งก็ทำให้ผิวนุ่มและชุ่มชื้นและช่วยลดเลือนริ้วรอยแห่งวัยได้เป็นอย่างดีค่ะ เมื่อใส่วัตถุดิบไปครบหมดแล้วนะคะ ก็คนผสมให้เข้ากันนะคะ น้ำผึ้งช่วยทำให้ผิวชุ่มชื้นเป็นมอยเจอร์ไรเซอร์จากธรรมชาตินะคะ ต่อ และยังช่วยต่อต้านเชื้อแบคทีเรียได้เป็นอย่างดีนะคะ คนผสมให้เข้ากันจนกว่าจะได้เนื้อครีมที่เนียนสวยงามนะคะ เมื่อเราได้เนื้อครีมที่เนียนสวยงามแล้วนะคะ เก็บครีมในกระปุกค่ะ หากระปุกที่สะอาดเก็บครีมค่ะ ครีมสามารถเก็บในตู้เย็นได้นานเจ็ดวันนะคะ จากนั้นเรามาดูวิธีใช้เลยนะคะ วิธีใช้ค่ะ มาร์กสูตรไปบนผิวที่สะอาดของเรานะคะ มาร์กไปให้ทั่วใบหน้าและลำคอนะคะ แล้วก็เนินอกค่ะ ลูบไล้ไปนะคะ ลูบไล้ไป มาร์กไปหนาๆเลย จากนั้นปล่อยทิ้งไว้บนผิวของเรา สามสิบ นาที ล้างทำความสะอาดผิวด้วยน้ำอุ่นตามด้วยน้ำเย็นค่ะ แล้วก็ทาครีมบำรุงผิวต่อไปได้เลยนะคะ ทำทุกวันนะคะ ทำทุกวันค่ะ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีค่ะ เพียงแค่นี้คุณก็จะมีผิวพรรณที่นุ่มและชุ่มชื้นและยังช่วยลดเลือนริ้วรอยแห่งวัยได้เป็นอย่างดีแล้วนะคะ ลองไปทำใช้กันดูนะคะ สุดท้ายนี้สุขภาพดีและผิวพรรณดีเป็นของท่านผู้ชมค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ